อริยสัจ4การเดินทางสู่ใจที่สงบ คุณเคยตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งไหม วันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ในใจกลับรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง คุณมีงานดี มีครอบครัว มีเพื่อน แต่ทำไมยังมีวันที่หัวใจมันโหเวก ยังมีวันที่คุณถามตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ การเดินทางที่เรียกว่า อริยสัจ4ในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความจริงที่เปลี่ยนชีวิต ความจริงที่พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน แต่ยังคงทรงพลัง ยังคงเปลี่ยนแปลงใจคนได้จนถึงวันนี้ อริยสัจ4หรือความจริง 4 ประการ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค มันคือเข็มทิศที่นำทางคุณผ่านพายุแห่งชีวิต มันคือแสงสว่างที่ส่องให้คุณเห็นหนทาง และมันคือกุญแจที่ปลดล็อกความสงบในใจ พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ การเดินทางที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกไปตลอดกาล ทุกข์ ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ลองนึกภาพตามผม คุณตื่นเช้ามา แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง นกกำลังร้องเพลงเบาๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะสวยงาม แต่แล้วโทรศัพท์ของคุณสั่น ข้อความจากเจ้านาย งานที่ต้องเคลียร์ภายในวันนี้ หัวใจคุณเต้นแรงขึ้น ความกดดันคืบคลานเข้ามา หรือบางทีคุณเปิดโซเชียลมีเดีย เห็นเพื่อนโพสต์ภาพชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ บ้านใหญ่ รถหรู ทริปต่างประเทศ แล้วคุณเริ่มเปรียบเทียบ ทำไมชีวิตฉันถึงไม่เป็นแบบนั้น ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง นี่คือทุกข์ มันไม่ได้มาในรูปของโศกนาฏกรรมยิ่งใหญ่เสมอไป มันไม่ได้มาในรูปของน้ำตาหรือการสูญเสียเท่านั้น ทุกข์มันซ่อนอยู่ในความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ ในความคาดหวังที่ไม่สมหวัง ในความเปรียบเทียบที่กัดกินใจ ในความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันยังไม่ลงตัว พระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกข์คือความจริงข้อแรกของชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เกิด ตั้งอยู่ และดับไป ล้วนมีความทุกข์ซ่อนอยู่ คุณอาจจะคิดว่า เดี๋ยวนะ ฉันก็มีวันที่มีความสุข มีโมเมนต์ที่หัวเราะจนท้องแข็ง มีวันที่รู้สึกว่าชีวิตนี้สุดยอด ใช่ คุณมี และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกข์ยิ่งน่าสนใจ เพราะความสุขที่คุณรู้สึก มันไม่เคยอยู่ถาวร มันมาแล้วก็ไป เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง สวยงามเพียงชั่วครู่ แล้วหายไป และเมื่อมันหายไป คุณเริ่มโหยหา เริ่มอยากได้มันกลับคืนมา นี่คือทุกข์ มันคือความรู้สึกที่เกิดจากความไม่แน่นอนของชีวิต ลองนึกถึงความรักครั้งแรกของคุณ ตอนนั้นคุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเป็นสีชมพู หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นเขา แต่แล้ววันหนึ่ง ความรู้สึกนั้นจางหาย อาจเพราะเลิกกัน หรือเพราะชีวิตประจำวันทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องธรรมดา ความรักที่เคยทำให้คุณลอยได้ กลายเป็นความเจ็บปวด หรือความรู้สึกว่างเปล่า นี่คือทุกข์ มันเกิดจากความคาดหวังที่เราวางไว้ และเมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่เป็นไปตามนั้น เราก็ทุกข์ คุณเคยพยายามหนีทุกข์ไหม บางทีคุณอาจเปิดเพลงดัง ๆ เพื่อกลบเสียงในหัว บางทีคุณอาจจมอยู่กับงานเพื่อลืมปัญหาที่บ้าน หรือบางทีคุณอาจเลื่อนโซเชียลมีเดียเป็นชั่วโมง เพื่อหนีจากความรู้สึกว่างเปล่า แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความรู้สึกนั้นมันยังวนกลับมา เหมือนเงาที่ตามคุณไปทุกหนแห่ง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเราถึงหนีทุกข์ไม่พ้น คำตอบอยู่ที่รากเหง้าของมัน และนั่นคือสิ่งที่เราจะไปสำรวจต่อไป สมุทัย รากเหง้าที่ซ่อนอยู่ในใจ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นทุกข์ เริ่มรับรู้ว่ามันอยู่ในทุกมุมของชีวิต คำถามต่อมาคือ มันมาจากไหน อะไรคือรากเหง้าที่ทำให้ทุกข์งอกเงยในใจคุณ ลองนึกภาพคุณยืนอยู่ในป่าที่ยิ่งใหญ่ ต้นไม้สูงตระหง่าน รากของมันฝังลึกอยู่ในดิน มองไม่เห็นแต่แข็งแกร่ง ทุกข์ก็เหมือนกัน มันมีรากที่ฝังลึกอยู่ในใจ และถ้าเราไม่รู้จักรากนั้น เราไม่มีวันตัดมันได้ นี่คือสมุทัย ความจริงข้อที่สองของอริยสัจสี่สาเหตุของทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่า สมุทัยคือตัณหา ความอยาก ความกระหายที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันเหมือนไฟที่ลุกโชนในใจ ยิ่งเติมเชื้อ ยิ่งลุกไหม้ ลองนึกภาพคุณเห็นโฆษณาโทรศัพท์รุ่นใหม่ มันสวย มันทันสมัย คุณเริ่มจินตนาการว่า ถ้าได้มันมา คุณจะรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ คนจะมองคุณด้วยสายตาชื่นชม ใจคุณเริ่มกระสับกระส่าย และเมื่อได้มัน คุณรู้สึกว่างเปล่า นี่คือตัณหา ความอยากที่จุดไฟแห่งทุกข์ในใจคุณ ตัณหาไม่ได้มีแค่ความอยากได้ของ มันรวมถึงความอยากเป็นและความอยากไม่เป็น คุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากเป็นที่รัก อยากเป็นคนที่ทุกคนยอมรับ และในทางกลับกัน คุณไม่อยากเป็นคนที่ล้มเหลว ไม่อยากเป็นคนที่ถูกมองข้าม ทุกครั้งที่คุณอยาก คุณกำลังผูกตัวเองไว้กับโซ่แห่งความทุกข์ เพราะสิ่งที่คุณอยากมันไม่เคยถาวร ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณต้องการอะไรอย่างมาก อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือความรักจากใครสักคน คุณทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา และเมื่อได้มา มันรู้สึกดี มันทำให้คุณยิ้มได้ แต่แล้วไม่นาน ความรู้สึกนั้นจางหาย คุณเริ่มอยากได้มากกว่านี้ หรืออยากได้สิ่งใหม่ นี่คือวงจรของตัณหา มันไม่เคยพอ มันทำให้คุณวิ่งตามความอยาก จนลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง ตัณหานำไปสู่ความยึดติด และความยึดติดนี่แหละ คือเชือกที่รัดใจเราไว้แน่น ลองนึกถึงคนที่คุณรักมากๆ คุณอาจรักเขาจนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่กับคุณ คุณกลัวว่าเขาจะจากไป กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกแบบนี้ คุณกำลังยึดติด ยึดติดกับความรู้สึก ยึดติดกับความสัมพันธ์ ยึดติดกับภาพในหัวที่คุณสร้างขึ้น และเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไป เมื่อเขาจากไป หรือเมื่อความสัมพันธ์ไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง ใจคุณก็แตกสลาย ความยึดติดไม่ได้จำกัดแค่ความรัก มันอยู่ในทุกสิ่ง คุณยึดติดกับงาน ยึดติดกับชื่อเสียง ยึดติดกับร่างกาย คุณกลัวการสูญเสีย กลัวความล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ และทุกครั้งที่คุณยึดติด คุณกำลังมอบอำนาจให้สิ่งนั้นควบคุมความสุขของคุณ ควบคุมความทุกข์ของคุณ ลองนึกภาพ คุณกำลังถือลูกโป่ง มันสวยงาม มันลอยสูง แต่คุณกลัวว่ามันจะลอยหนีไป คุณเลยกำเชือกแน่น กำจนมือเจ็บ กำจนลืมไปว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเอง ความยึดติดก็เหมือนกัน ยิ่งคุณกำแน่น ยิ่งคุณเจ็บ และเมื่อลูกโป่งนั้นหลุดมือไป คุณก็ยิ่งทุกข์ ทำไมเราถึงหยุดอยากไม่ได้ เพราะใจของเราถูกฝึกมาให้อยาก ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้แข่งขัน สอนให้อยากได้ที่หนึ่ง อยากได้คำชม อยากได้สิ่งที่ดีกว่า สังคมรอบตัวบอกเราว่า ถ้าคุณไม่มี คุณก็ไม่ใช่ใคร ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณไร้ค่า ลองดูโฆษณารอบตัวคุณ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความอยาก โฆษณาบอกคุณว่า ถ้าคุณซื้อสิ่งนี้ คุณจะมีความสุข ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณจะเป็นที่รัก แล้วเราก็ตกหลุมพรางนั้น เราวิ่งตามสิ่งที่เราเชื่อว่าจะทำให้เราสมบูรณ์ แต่ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่ง ยิ่งไกลจากความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าเรารู้ว่ารากของทุกข์คืออะไร ถ้าเรารู้ว่าตัณหาคือตัวการ มันจะมีความหวังหรือไม่ จะมีหนทางที่ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้หรือไม่ คำตอบคือ มี และนั่นคือสิ่งที่เราจะไปสำรวจต่อไป นิโรธ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นิโรธ ความหวังแห่งการพ้นทุกข์ คุณเคยฝันถึงวันที่ใจสงบไหม วันที่คุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างมันลงตัว ไม่มีอะไรที่ต้องวิ่งตาม ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวว่าจะสูญเสีย วันที่คุณรู้สึกว่า เพียงแค่อยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว มันอาจฟังดูเหมือนความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นไปได้ และนั่นคือความจริงข้อที่ 3 ของอริยสัจ 4 นิโรธ ภาวะที่ทุกข์ดับลง ภาวะที่ใจเป็นอิสระ ลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่ในทะเลทราย แดดร้อนแผดเผา น้ำในกระติกใกล้หมด คุณเหนื่อย คุณท้อ แต่แล้วไกลๆคุณเห็นโอเอซิส ต้นไม้เขียวขจี น้ำใสสะอาด มันคือความหวัง มันคือที่พักใจ นิโรธก็เหมือนกัน มันคือโอเอซิสของชีวิต ที่ที่ทุกข์ไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไป แต่คำถามคือเราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร นิโรธ แปลตรงตัวคือการดับทุกข์ แต่ไม่ใช่การหนีทุกข์ ไม่ใช่การปิดตาแล้วแสร้งว่าทุกข์ไม่มีอยู่ มันคือการมองเห็นทุกข์อย่างชัดเจน เข้าใจมันและปล่อยให้มันดับไป เหมือนไฟที่หมดเชื้อ เมื่อไม่มีอะไรให้มันลุกไหม้ มันก็ดับลง พระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อเราตัดรากของตัณหา เมื่อเราปล่อยวางความยึดติด ใจของเราจะเข้าสู่ภาวะที่สงบ ภาวะที่เรียกว่า นิพพาน คุณอาจคิดว่า นิพพานฟังดูไกลตัว มันเหมือนเป็นสิ่งที่สงวนไว้สำหรับพระหรือนักบวช แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้น นิพพานไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สวรรค์ที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า มันคือสภาวะของใจ ใจที่ไม่ถูกครอบงำด้วยความอยาก ใจที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยความยึดติด และสภาวะนี้คุณสามารถสัมผัสได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกสงบอย่างแท้จริง อาจเป็นตอนที่คุณนั่งดูพระอาทิตย์ตก ลมเย็นๆพัดผ่าน ใจคุณว่าง ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องวิ่งตาม นั่นคือรสชาติของนิโรธ มันคือช่วงเวลาที่คุณเป็นอิสระจากทุกข์ และถ้าคุณสามารถขยายช่วงเวลาแบบนั้นได้ ถ้าคุณสามารถทำให้ใจคุณอยู่ในสภาวะนั้นได้นานขึ้น นั่นคือหนทางสู่นิโรธ ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ในโลกที่ความสุขมาแล้วก็ไป นิโรธคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มันคือคำสัญญาว่า คุณไม่จำเป็นต้องทุกข์ตลอดไป คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความอยาก คุณไม่จำเป็นต้องถูกความยึดติดครอบงำ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเราจะไม่มีวันเจอทุกข์ แต่ท่านบอกว่าเราสามารถพ้นจากมันได้ เราสามารถมีใจที่สงบได้ แม้ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ลองนึกถึงชีวิตของคุณตอนนี้ คุณอาจกำลังเผชิญกับความกดดันจากงาน จากครอบครัว จากความคาดหวังของคนรอบข้าง บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แต่ลองจินตนาการดู ถ้าคุณสามารถวางภาระนั้นลงได้ ถ้าคุณสามารถมองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส ใจคุณจะเป็นอย่างไร มันจะเบา มันจะสงบ และนั่นคือสิ่งที่นิโรธสัญญาไว้ แต่การจะไปถึงนิโรธมันไม่ง่าย เพราะใจของเราถูกฝึกมาให้ยึดติด ถูกฝึกมาให้อยาก ทุกวันนี้เราถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่กระตุ้นความอยาก โฆษณา โซเชียลมีเดีย ความคาดหวังจากสังคม ทุกอย่างบอกเราว่า ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้ คุณจะไม่มีความสุข และเมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็ยิ่งไกลจากนิโรธ แต่ถ้ามีหนทาง ถ้ามีแผนที่ที่นำเราไปสู่โอเอซิสแห่งนี้ เราจะเดินตามมันได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะไปสำรวจต่อไป มรรคหนทางสู่ความสงบ มรรคหนทางที่นำไปสู่นิโรธ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตนี้เหมือนเขาวงกต คุณเดินไป เจอทางตัน ถอยหลังแล้วเจอทางตันอีก คุณรู้ว่ามีทางออก แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราได้เห็นแสงสว่างที่เรียกว่านิโรธ เราได้เห็นความหวัง แต่คำถามคือ เราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร นี่คือความจริงข้อสุดท้ายของอริยสัจ4มรรคหนทาง8ประการที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ มันคือแผนที่ มันคือคบเพลิงที่ส่องสว่างในความมืด ลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่ในป่ามืด ไม่มีแสง ไม่มีทิศทาง แต่แล้วคุณเจอคบเพลิง มันส่องสว่างชี้ทางให้คุณเดิน มรรคก็เหมือนกัน มันคือเครื่องมือ มันคือแนวทาง และที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี มันคือสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ในทุกย่างก้าวของชีวิต มรรคมีองค์8คือหนทาง8ประการที่เชื่อมโยงกัน เสริมสร้างกัน มันประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ การเห็นที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ การคิดที่ถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ ความพยายามที่ถูกต้อง สัมมาสติ การระลึกที่ถูกต้อง และสัมมาสมาธิ การตั้งใจที่ถูกต้อง ฟังดูเหมือนเยอะ เหมือนซับซ้อน แต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คุณคิด มันคือวิถีชีวิต วิถีที่ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความจริง และอยู่กับใจตัวเอง ลองนึกภาพคุณกำลังขับรถ ถ้าคุณมองไปข้างหน้า จับพวงมาลัยให้มั่น และเหยียบคันเร่งอย่างระมัดระวัง คุณจะถึงจุดหมาย มรรคก็เหมือนกัน มันคือการขับเคลื่อนชีวิตของคุณด้วยความรู้ตัว ด้วยความตั้งใจ สัมมาทิฏฐิ การเห็นที่ถูกต้อง ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ การเห็นที่ถูกต้อง มันคือการมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่คุณอยากให้มันเป็น ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณทะเลาะกับใครสักคน คุณอาจคิดว่าเขาผิด เขาไม่ยุติธรรม แต่ถ้าคุณหยุดและมองจากมุมของเขา คุณอาจเห็นว่าไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก มันแค่เป็นความขัดแย้งของความคาดหวัง การเห็นที่ถูกต้องคือการยอมรับว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ถาวร มันเปลี่ยนแปลง และมันไม่ใช่ของเรา เมื่อคุณเริ่มเห็นแบบนี้ ใจคุณจะเริ่มสงบ คุณจะเริ่มปล่อยวาง คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ที่คุณเจอ มันไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่มันเกิดจากใจคุณเอง และเมื่อคุณเห็นความจริงนี้ คุณจะเริ่มมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง สัมมาสติ พลังแห่งการตื่นรู้ สติคือการรู้ตัว รู้ว่าคุณกำลังทำอะไร รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร รู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไร มันไม่ใช่การคิดถึงอดีตหรือกังวลถึงอนาคต มันคือการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณกินข้าว คุณรู้รสชาติของมันจริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณแค่เคี้ยวไปเรื่อยๆ ขณะที่ใจคุณลอยไปคิดเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องที่ทำให้คุณกังวล ถ้าคุณกินโดยไม่มีสติ คุณพลาดโอกาสที่จะสัมผัสชีวิต และนั่นคือสิ่งที่สติให้คุณ โอกาสที่จะมีชีวิตอย่างเต็มที่ ลองนึกถึงตอนที่คุณกำลังล้างจาน น้ำเย็นๆไหลผ่านมือ ฟองสบู่ลื่นๆ เสียงจานกระทบกันเบาๆ ถ้าคุณล้างจานด้วยสติ คุณจะรู้สึกถึงทุกอย่าง คุณจะรู้สึกถึงน้ำ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหว และในขณะนั้นใจคุณจะสงบ ไม่มีที่ว่างสำหรับความกังวล ไม่มีที่ว่างสำหรับทุกข์ สัมมาสมาธิ หัวใจของความมั่นคง สติจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยสมาธิ สมาธิคือการตั้งใจ การจดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่ง โดยไม่ปล่อยให้ใจลอยไป มันเหมือนการโฟกัสเลนส์กล้อง เมื่อคุณโฟกัสถูกจุด ภาพทุกอย่างจะชัดเจน เมื่อคุณมีสมาธิ ใจคุณจะชัดเจน คุณจะเห็นความจริง เห็นสิ่งที่สำคัญ และเห็นทางออกจากทุกข์ ลองนึกถึงตอนที่คุณฟังเพลงโปรด คุณจมอยู่ในทำนอง ในเนื้อร้อง ใจคุณอยู่กับมัน นั่นคือสมาธิ หรือตอนที่คุณอ่านหนังสือเล่มโปรด คุณลืมเวลา ลืมทุกอย่างรอบตัว นั่นก็คือสมาธิ ลองนำสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ตอนที่คุณกำลังคุยกับเพื่อน ลองฟังเขาด้วยใจจริง ๆ อย่าคิดถึงสิ่งที่คุณจะตอบ อย่าคิดถึงเรื่องอื่น แค่ฟัง แค่รับรู้ ปัญญา แสงสว่างที่ส่องทาง เมื่อคุณมีสติและสมาธิ ปัญญาจะตามมา ปัญญาคือการรู้แจ้ง การเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ความรู้ที่ได้จากหนังสือ แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ความเข้าใจที่มาจากการมองลึกเข้าไปในใจ และเห็นว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ถาวร มันไม่แน่นอน และมันไม่ใช่ตัวตนของเรา ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกทุกข์ อาจเป็นตอนที่คุณสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจเป็นงาน ความสัมพันธ์ หรือความมั่นใจในตัวเอง ในตอนนั้นคุณอาจรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม ว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณมองด้วยปัญญา คุณจะเห็นว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดตั้งอยู่และดับไป เมื่อคุณยอมรับความจริงนี้ ใจคุณจะเริ่มสงบนำอริยสัจ4มาสู่ชีวิตจริง ตอนนี้เราได้เห็นทั้ง 4 ความจริงแล้ว ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค แต่คำถามคือ เราจะนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ลองนึกภาพคุณกำลังยืนอยู่กลางเมืองที่วุ่นวาย รถติด ผู้คนแออัด เสียงดัง ทุกอย่างเหมือนจะบีบให้คุณรู้สึกอึดอัด แต่คุณมีเข็มทิศอยู่ในมือ เข็มทิศที่ชื่อว่าอริยสัจ4มันจะช่วยให้คุณหาทางออก ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ลองนึกถึงเช้าวันนี้ คุณตื่นมา เปิดโทรศัพท์ แล้วเห็นข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อาจเป็นคำวิจารณ์จากเพื่อนร่วมงาน หรือข่าวร้ายในโซเชียลมีเดีย ใจคุณเริ่มกระสับกระส่าย คุณเริ่มคิดว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ นี่คือทุกข์ และเมื่อคุณรู้ว่ามันคือทุกข์ คุณสามารถใช้สติเพื่อหยุด หายใจลึกๆ และถามตัวเองว่า ฉันกำลังยึดติดกับอะไร อาจเป็นความคาดหวังที่เจ้านายจะชมคุณ หรือความอยากให้ทุกคนเห็นด้วยกับคุณ เมื่อคุณเห็นมัน คุณกำลังใช้ปัญญา และเมื่อคุณยอมรับว่ามันไม่ถาวร คุณกำลังก้าวสู่นิโรธ หรือลองนึกถึงตอนที่คุณโกรธ อาจเป็นตอนที่เจ้านายตำหนิคุณ หรือเพื่อนพูดอะไรที่ทำให้คุณเจ็บใจ ปกติคุณอาจตอบโต้ทันที พูดอะไรที่คุณอาจเสียใจทีหลัง แต่ถ้าคุณมีสติ คุณจะหยุด คุณจะหายใจ และคุณจะเห็นว่า ความโกรธนั้นมันเป็นแค่ความรู้สึก มันไม่ใช่ตัวคุณ และเมื่อคุณเห็นแบบนั้น คุณจะเลือกได้ว่าจะตอบสนองยังไง นี่คือมรรค มันคือการปฏิบัติที่นำไปสู่ความสงบ ลองฝึกสิ่งนี้ วันนี้เมื่อคุณเจอทุกข์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ หยุดสักครู่ นับลมหายใจ 1-10 แล้วถามตัวเองว่า ความทุกข์นี้เกิดจากอะไร ฉันกำลังยึดติดกับอะไร มันจะสำคัญขนาดนี้ในอีก 5 ปีข้างหน้าหรือเปล่า เมื่อคุณตั้งคำถามแบบนี้ คุณกำลังใช้สติ ใช้สมาธิ และใช้ปัญญา คุณกำลังเดินบนมรรค การปล่อยวาง อิสรภาพที่แท้จริง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจทุกข์ รู้จักสมุทัย เห็นนิโรธ และเดินบนมรรค สิ่งสุดท้ายที่คุณจะพบคือ การปล่อยวาง มันคืออิสรภาพที่แท้จริง ลองนึกภาพ คุณกำลังถือลูกโป่ง มันสวย มันลอยสูง แต่คุณกำเชือกแน่น กลัวว่ามันจะหลุดมือ มือคุณเริ่มเจ็บ ใจคุณเริ่มกังวล แต่ถ้าคุณปล่อย ถ้าคุณยอมให้มันลอยไป คุณจะรู้สึกถึงความเบา การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การเลิกสนใจ แต่เป็นการยอมรับความจริง ยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ยอมรับว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลง และยอมรับว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการครอบครอง แต่มาจากการปล่อย พระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกข์เกิดจากความยึดติด และการปล่อยวางคือหนทางสู่การพ้นทุกข์ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณยึดติด อาจเป็นความสัมพันธ์ เป็นงาน หรือเป็นภาพลักษณ์ของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณยึดติด คุณกำลังมอบอำนาจให้สิ่งนั้นควบคุมความสุขของคุณ ควบคุมความทุกข์ของคุณ ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกผิดหวัง อาจเป็นตอนที่คุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือคำชมที่คุณหวังจะได้รับ ในตอนนั้นคุณอาจรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าคุณลองปล่อยวาง ลองยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ใจคุณจะเริ่มเบา ลองฝึกปล่อยวางวันนี้ เมื่อคุณรู้สึกทุกข์ ถามตัวเองว่า ฉันกำลังยึดติดกับอะไร มันอาจเป็นความคาดหวัง ความกลัว หรือความอยาก แล้วลองบอกตัวเองว่า มันไม่ถาวร มันไม่ใช่ตัวฉัน เมื่อคุณทำแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงอิสรภาพ อิสรภาพที่มาจากการวางลง การเดินทางที่ไม่มีวันจบ อริยสัจสี่มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี มันไม่ใช่แค่คำสอนเก่าแก่ มันคือการเดินทาง การเดินทางที่ไม่มีวันจบ เพราะชีวิตนี้มันคือการเรียนรู้ ทุกครั้งที่คุณเจอทุกข์ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันหนักหนา นั่นคือโอกาส โอกาสที่คุณจะได้มองลึกเข้าไปในใจตัวเอง โอกาสที่คุณจะได้เติบโต ลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทาง บางครั้งมันราบเรียบ บางครั้งมันครุขระ บางครั้งคุณเจอพายุ บางครั้งคุณเจอแสงแดด แต่ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณมีเข็มทิศอยู่ในมือ เข็มทิศที่ชื่อว่าอริยสัจสี่ มันจะนำทางคุณ มันจะช่วยให้คุณเห็นว่า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู มันคือครู มันสอนให้คุณรู้จักตัวเอง สอนให้คุณรู้จักปล่อยวาง และสอนให้คุณรู้จักความสงบ วันนี้ผมอยากชวนคุณเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการมองทุกข์ ถามตัวเองว่า ฉันกำลังทุกข์เรื่องอะไร แล้วมองลึกไปที่รากของมัน ถามว่าฉันกำลังยึดติดกับอะไร เมื่อคุณเห็นมัน ลองใช้สติ ใช้สมาธิ และใช้ปัญญา เพื่อปล่อยวาง และเมื่อคุณปล่อยวาง คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงนิโรธ ความสงบที่แท้จริง อิสรภาพอยู่ในมือคุณ อริยสัจ4มันคือเข็มทิศ มันคือแสงสว่าง และมันคือหนทาง หนทางที่นำคุณไปสู่ใจที่สงบ ทุกข์มันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณยังมีชีวิต สมุทัยมันคือรากที่คุณสามารถตัดได้ นิโรธมันคือความหวังที่คุณสัมผัสได้ และมรรคมันคือเส้นทางที่คุณเดินได้ วันนี้จงเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ มองทุกข์ด้วยสติ เข้าใจมันด้วยปัญญา และปล่อยวางด้วยความกล้า เพราะเมื่อคุณทำได้ คุณจะพบว่า อิสรภาพที่แท้จริง มันอยู่ในมือคุณ อยู่ในทุกขณะของชีวิต และอยู่ในใจที่พร้อมจะเดินต่อไป